สวัสดีค่ะนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading Channel นะคะ แล้วก็ขอสวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกท่านค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของชีวิตนะคะ ว่าดวงชะตาชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ผู้อ่านเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ให้เช่นเดิมนะคะ ก็เรามาดูกันว่านะคะไพ่ตรงนี้นะคะจะมีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยจะมีแนวทางไปยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดือนนี้นะคะ ใบแรกชาวราศีมังกรคะคุณได้ ใบ อัศวินถือเหรียญจู่ๆก็ลืมชื่อ <laughs> ได้อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญไพ่ใบตัวตนนะคะ ได้ไพ่เหรียญแน่นอนนะคะ ส่วนมากใครก็ตามที่ได้ไพ่เอ่อเป็นเหรียญขึ้นมา นั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของรายรับค่าใช้จ่ายนะคะ การที่เราจะต้องนำเงินไปจ่ายในส่วนต่างๆ หรือการที่เราจะได้รายรับอะไรบางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งค่อนข้างเป็นเงินที่ใช้มาหมุนมากกว่านะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอย่างไพ่อัศวินถือเหรียญจะเป็นการเหมือนการที่เหมือนอัศวินท่านหนึ่งแกเหมือนแบบว่า รอที่คอยที่แบบจะมอบเหรียญนะคะ หรือกำลังคิดอยู่ว่านะคะ เรามีเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งในมือนะคะ เราจะทำอะไรดีกับตรงนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนชาวราศีมังกรเนี่ยก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะ เราควรจะไปปิดหนี้ทั้งหมด หรือเราควรจะไปอะลงทุนเพื่อให้ได้กำไร หรือเราควรที่จะไปเหมือนแบบเอาไปหมุนอย่างอื่นก่อน เพื่อที่จะให้ให้มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะเก็บเงินนะคะ อาจจะเก็บเงินในการในรูปแบบที่แบบเอาไปลงทุนนะคะ เก็บเงินแบบรูปแบบลงทุน เอาไปซื้อกองทุน เอาไปฝากสลากเอ่อ ออมสิน สลากออมทรัพย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งลงทุนในคริปโตโน่นนี่นั่น ลงทุนในในตลาดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็จะมองในเรื่องราวของแบบนี้นะคะ ซึ่งผู้อ่านมองว่าชาวราศีมังกรเดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ค่อนข้าง เป็นเดือนที่ดีนะคะ ในการที่จะเริ่มต้น เพราะว่าการเงินของคุณมาค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ถึงแม้จะมีรายจ่าย มีเรื่องราวที่ต้องได้ใช้จ่ายกันอยู่บ้าง แต่ว่าในเรื่องของเป็นเรื่องการเงินแล้วนะคะ ย่อมมาย่อมมาจากทรัพย์สินเงินทอง ย่อมมาจากสิ่งที่เราทำ ย่อมมาจากสิ่งที่เราหามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องดีเรื่องนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูโดยรวมกันดีกว่านะคะ เรามาดูในเรื่องของการงาน ไพ่การงานของชาวราศีกุมเนี่ย ตัวคุณ อ่า ชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ตัวคุณได้ทั้งราชาถือไม้เท้า แล้วก็ได้ทั้งสิบไม้เท้านะคะ ว่าหันมองว่านะคะ การงานของชาวราศีกุมเดือนนี้ โดยเฉพาะคนที่ อ่า ทำงานประจำนะคะ หรือมีงานที่รองรับอยู่แล้ว ทำงานที่เป็นบริษัทในรูปแบบบริษัทใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะลื่นไหลไปได้ง่าย ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรค แต่คุณจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนแบบว่า รู้สึก อืม เขาเรียกว่า แบกรับภาระต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่นหนึ่งทำงานมา เยอะมากมายเลยนะคะ เพื่อที่จะนำเงินสักก้อนเนี่ยไปให้บริษัท เอ่อ ไปให้ครอบครัว ไปภรรยาไปให้ลูก หรือบางทีต้องไปจ่ายหนี้สิน บางทีก็คือหมดไปแล้วอะไรเงี้ย อย่าท้อนะคะ เพราะผู้อ่านมองว่าชาวราศีมังกรในเดือนนี้การงานของคุณยังมีเกณฑ์โดดเด่น มีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีผู้ใหญ่สนับสนุน มีผู้ใหญ่เมตตานะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ศักยภาพ แล้วก็ในเรื่องราวของ เอ่อ เขาเรียกว่า ต่อยอดนะคะ ต่อ ต่อยอดความรู้ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างไพ่ อย่างเรื่องการศึกษาหาความรู้ก็มีทั้งไพ่อย่าง Hierophant แล้วก็ แล้วก็อย่างไพ่ Wheel of Fortune เหมือนคุณมองว่า บางคนอาจจะได้ทุนการศึกษาจาก บริษัท หรือว่าได้ทุนไปต่อ ศึกษาต่อจากต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ตัวคุณเองมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเยอะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำงานประจำในระดับสูงๆ ระดับผู้จัดการระดับ เอ็ม ดี นะคะ หรือระดับแบบว่ากรรมการบริหารไป ผู้อ่านมองว่าตัวคุณค่อนข้างโดดเด่นในเดือนนี้นะคะ มีความก้าวหน้านะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะมีเงินโบนัส มีเงินรางวัล หรือว่าจะมีเขาเรียกว่ามีการปรับเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกนะคะ มีเกณฑ์สูงมากสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ แต่ก็คิดว่านะคะ ในเรื่องราวของ การที่จะขยับขยายในช่วงนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยากจะออกมาทำงานแบบว่า ทำงานเป็นธุรกิจของตัวเองอะไรผู้อ่านยังไม่แนะนำเพราะว่าไพ่ของคุณยังได้ไพ่อัศวินถือเหรียญได้มานะคะได้กำไรได้อะไรแต่ว่าเหมือนแบบถ้าการกู้หนี้ยืมสินแล้วก็มันค่อนข้างเป็นก้อนใหญ่ก็ถ้าเป็นไปได้คืออยากให้ชะลอจังหวะแล้วก็เหมือนแบบว่ายังไงดีอ่ะเหมือนเก็บเงินก้อนดีกว่านะคะหาเงินก้อนมาได้ก่อนแล้วจะค่อยทำอะไรค่อยๆคิดอีกทีนึงเพราะว่าในเชิงของอ่าไพ่ในตำแหน่งปัจจุบันของคุณก็ยังได้ไพ่อ่าไพ่เดทนะคะผู้อ่านมองว่าบางคนมีเกณฑ์มีความรู้สึกเหมือนแบบเหนื่อยกับที่ทำงานเก่าๆเหนื่อยกับรูปแบบเก่าๆเหนื่อยกับองค์กรที่แบบไม่อาจจะไม่มีการพัฒนาก็ได้หรือว่าเหนื่อยกับบุคคลอะไรเงี้ยค่ะตัวคุณเลยก็รู้สึกเหมือนกับว่าอยากออกจากงานอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากไป ไปอยู่จุดอื่นบ้างอาจจะมีคนอื่นสนับสนุนคุณหรือเปล่าอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เขาแบบหยิบยื่นนะคะข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณได้ไปซึ่งผู้อ่านมองว่าถ้าคุณไปเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเติบโตในสายงานของคุณสูงนะคะอาจจะเลื่อนไปเป็นตำแหน่งใหญ่กว่าที่คุณอยู่ณปัจจุบันก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ก็สำหรับเป็นคนที่ทำงานประจำสำหรับคนที่หางานใหม่ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองนะคะมีเกณฑ์ออกจากงานแหละนะคะอาจจะออกเลยโดยที่อาจจะไม่ได้รอนะคะว่าบริษัทเนี่ยจะพูดคุยอะไรหรือมีข้อเสนออะไรนะคะคุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่แน่นอนนะคะเป็นบริษัทใหญ่ด้วยเป็นบริษัทดีด้วยนะคะตรงนั้นจะมีผู้คนที่มีความสามารถมีความรู้นะคะช่ำชองชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องราวของการงานแล้วก็ธุรกิจดีนะคะผู้อ่านมองว่าสำหรับคนที่จะไปหางานใหม่ทำ หรือว่าไป เขาเรียกว่าไปเริ่มต้นงานที่ใหม่นะคะคุณค่อนข้างได้บริษัทที่ดีได้บริษัทที่มีความมั่นคงได้เจ้านายที่ดีนะคะได้เจ้านายที่ยังไงก็ได้เป็นคนง่ายๆเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนรักลูกน้องเป็นคนที่เหมือนแบบคอยเอาใจใส่ตลอดเวลาคอยผลักดันคอยเป็นผู้นำให้กับคุณก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่สองใบนี้ไพ่บริวารนะคะคุณได้และไพ่ตำแหน่งผู้ใหญ่ของคุณได้ทั้ง The Empress นะคะได้ทั้ง Hierophant ด้วยค่อนข้างเป็นใบที่ดีเลยสำหรับคนที่จะมองหางานใหม่ผู้อ่านมองก็มองว่านะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะในการที่คุณจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆได้จับอะไรใหญ่ๆหรือว่าได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะได้เขาเรียกว่า ท้าทายความสามารถตัวเองอีกแบบนึงที่จะไปรูปแบบบริษัทอื่นลองทำดูนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในด้านของการเงินการธนาคารนะคะการลงทุนก็ได้อยู่บริษัทแบบนี้นะคะที่คุณมีเกี่ยวข้องกับการเงิน คุณจะมีลูกค้านะผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะหรือว่าบางคนอาจจะเจอคนที่แบบว่านักลงทุนนะคะเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะซึ่งคุณก็ได้ตำแหน่งใหญ่ทั้งสองอันเลยเนี่ยจะได้ Wheel of Fortune บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินการเงินเนี่ยนะคะดวงคุณเดือนนี้ค่อนข้างค่อนข้างโดดเด่นนะคะเหมือนกับว่ามันมีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมาทำให้ชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะเหมือนแบบผ่านไปด้วยดีถ้าใครต้องการที่จะขายทรัพย์สินนะคะจากการที่รอคอยมาหรือลูกค้าคุณมองว่าจะซื้อทรัพย์สินตัวนี้อาจจะยืดเยื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเดือนนี้เป็นต้นไปเหมือนกับว่าการเงินของคุณแล้วก็ธุรกิจในด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยของคุณพื้นที่ดินเอ่ยบ้านเอ่ยคอนโดเอ่ยนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของ การทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไหล่รถยนต์อะไหล่อะไรที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าซื้อมาซื้อขายก้อนใหญ่ใช้เงินใหญ่ๆใช้เงินลงทุนเยอะอะไรเงี้ยค่ะเหมือนชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จนะคะลองดูนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะในบ้านหลังไหนที่ดินที่ไหนที่เราค่อนข้างขายยากนิดนึงเอ๊ะมีคนมาดูเยอะนะเป็นสิบสิบคนเลยเป็นหลายครั้งแล้วนะคะนักลงทุนบางคนก็มาแล้วขายไม่ได้สักทีนะคะก็ลองดูเจ้าที่นะคะลองดูเจ้าที่ในบ้านเราเจ้าที่ที่ดินผืนนั้นนะคะเป็นไปได้ก็ลองไหว้ลองจุดธูปสามสิบหกดอกขอเทวดาฟ้าดินบนชั้นผู้ใหญ่นะคะในชั้นเทวดาผู้ใหญ่ นะคะ ลองเปิดโอกาสให้คุณดูแล้วก็เพื่อให้คุณผ่านไปได้ง่ายๆนะคะหากคุณมีความเชื่อในเรื่องนี้เนาะก็ลองดูค่ะไม่เสียหายอะไรอาจจะไหว้ขอพรอะไรเพื่อเปิดทางให้เขาได้มาเป็นเจ้าของที่นี่ใหม่ๆที่ดีเพื่อพัฒนาที่ดินที่บ้านอะไรของคุณก็ว่าไปนะคะก็ได้เช่นกันหากคุณมีความเชื่อนะคะอันนี้จะเป็นในเรื่องราวของการงานเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องราวการเงินกันบ้างการเงินโดดเด่นอยู่แล้วนะคะไพ่การเงินคุณได้คุณได้ทั้งอัศวินถือเหรียญนะคะได้ทั้งแปดเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในการลงทุนอย่างที่หวานเกริ่นตั้งแต่แรกนะคุณอาจจะมองในเรื่องของการหา เขาเรียกว่าเอาเงินไปฝากเพื่อกินดอกเบี้ยประจำหรือบางคนเอาเงินไปลงทุนในการซื้อสลากกินแบ่งหรือบางคนอาจจะเอาเงินไปลงทุนลงทุนในกองทรัพย์นะคะหรือว่า บางคนอาจจะเขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะเหมือนเอาหาเงินเพื่อที่จะ ทำมาแบบเริ่มต้นที่จะเก็บออมเพื่อที่จะมีมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองในอนาคตซึ่งผู้อ่านมองบางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อซื้อรถยนต์ก็ได้นะคะเพราะว่านี่ก็คือพาหนะชนิดหนึ่งบางคนอาจจะมองในเรื่องของการซื้อรถยนต์ใหม่นะคะการถอยรถคันใหม่หรือการอาจจะเป็นซื้อเรือก็ได้ใครจะไปรู้นะคะเพราะตัวคุณเองก็เหมือนกับว่ามีมีกำลังเยอะอะสามารถซื้ออะไรก็ได้เพื่อเพื่อให้ตัวคุณเองมีความสุขนะคะหรือบางคนพูดในอีกแบบแบบเงินก้อนเลยคุณมีเกณฑ์ซื้อที่ดิน คุณโชคของคุณได้เงินมาคุณมีเกณฑ์ได้ซื้อที่ดินนะคะหรือมีเกณฑ์พัฒนาที่ดินที่คุณอยู่นะคะคุณอาจจะได้มรดกจากอ่าเนี่ยค่ะได้มรดกจากพ่อแม่ได้มรดกจากครอบครัวก็ได้นะคะคุณมีโชคลาภจากการเงินจากทรัพย์สินนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยให้มรดกคุณหรือเปล่าเพื่อให้คุณไปเริ่มต้นที่จะเขาเรียกว่าพัฒนาที่ดินของคุณทำอะไรก็ได้เพื่อให้เป็นเงินออกมานะคะซึ่งไม่ว่าเดือนนี้นะคะชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะคุณตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่ผู้อ่านมองว่าคุณมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเพราะว่าไพ่เอาคำของคุณนะได้ไพ่สิบไม้เท้าคุณเหนื่อยนะคุณพยายามที่ว่าเขาเรียกว่า ต่อสู้หรือว่าเขาเรียกพยายามที่จะมีความอดทนในการที่ทำงานนะคะหรือว่าหาความรู้เกี่ยวข้องกับสิ่งตัวเองทำจนวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จนะคะพัฒนาการงานพัฒนาการเงินพัฒนาเกี่ยวกับธุรกิจนะคะหรือว่าได้รับมรดกมาก็ไปต่อยอดในการทำธุรกิจต่างๆนะคะซึ่งทำให้ชาวราศีมังกรเดือนนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จการเงินโดดเด่นอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นแล้วก็ในเรื่องราวของโชคลาภนะคะก็ยังมีในเรื่องราวของหากคุณมองในเรื่องราวของโชคลาภลองมองในเรื่องของเด็กดูนะคะหากคุณเชื่อว่าหากคุณมีญาติพี่น้องที่มีหลานมีลูกยังเด็กเล็กอยู่หรือว่ามีใครที่เป็นหลานของคุณเนี้ยค่ะก็ลองให้ จับเขาเรียกว่าจับลอตเตอรี่ดูนะคะลองดูว่าเขาค่อนข้างที่จะให้โชคนะคะอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะอันนี้ส่วนในเรื่องของการเรียนการศึกษาผู้อ่านมองว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้ไป เรียนในที่โรงเรียนใหญ่ๆได้ไปเรียนในที่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆได้ไปเรียนในที่รั้วโรงเรียนใหญ่ๆแล้วก็มีครูบาอาจารย์ชั้นครูผู้ใหญ่อยู่เยอะนะคะการเริ่มต้นการเรียนของคุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จคุณมีสิทธิ์ที่จะสอบเข้ามหาลัยระดับชื่อดังนะคะหรือบางคนเข้าถึงระดับเอกชนยังได้เลยค่ะนะคะไพ่ใบนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องราวของตรงนี้ โชคลาภจะบอกว่านะคะในเรื่องของโชคลาภขอย้อนกลับมานิดนึงอ่าถ้าเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงดวงถ้าไม่ใช่จากเด็กจริงๆผู้อ่านมองว่ายังไม่อยากให้ชาวราศีมังกรเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณได้ไพ่เดทอะไพ่เดทก็จะเกี่ยวข้องกับการสูญเสียนะคะก็อยากให้ระวังในเรื่องราวของสุขภาพการเดินทางนะคะโชคลาภยังไม่อยากให้เสี่ยงกลัวกลัวเสียเงินนะคะแล้วก็ และอยากให้ระวัง เขาเรียกว่าระวังในเรื่องของการใช้ยานยนต์พาหนะที่เดินทางไปไหนมาไหนไกลๆ ที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไปนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดีนะคะ เพราะว่า อันนี้มันเป็นไพ่เหตุการณ์ปัจจุบันมันจะไม่แรงนะคะ หากเรา ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เหมือนกับว่าขอพรพ่อแม่เรานะคะ มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรน่ากังวลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของ การเดินทางด้วยนะคะ โชคลาภก็เหมือนกับว่ายังไม่อยากให้เสี่ยงนะคะ เป็นไปได้อยากให้ให้ชาวราศีมังกรเน้นในการเก็บเงินไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะหนึ่งหลักคุณอาจจะอยากซื้อทรัพย์สินอย่างที่ผู้อ่านบอกอ่ะ คุณจะได้มี ได้เอาเงินไปวางดาวรถด้วยหรือเปล่า วางดาวบ้านด้วยหรือเปล่านะคะ มีเกณฑ์ซื้อทรัพย์สินแน่นอนในในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ อีกอย่างในเรื่องของสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภที่ผู้อ่านเคยพูดไว้นะคะ ว่าจะมาจากไหนได้บ้างที่ผู้อ่านเคยเกริ่นไป จะบอกว่าไพ่โชคลาภในเรื่องของการเงินยังไม่ออก ส่วนมากของคุณก็จะเป็นในเรื่องราวของเนี่ยก็เป็นเด็กถือเหรียญมาอีกแล้ว ผู้อ่านมองว่าคุณควรหา อ่าเขาเรียกว่าเอาเงินของคุณไป ลงทุนในการที่จะ อ่าฝากระยะยาวจะดีกว่านะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นมาจากการทำงานล้วนๆเลย การที่คุณได้เปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง หรือว่าการที่คุณได้มีการได้ปรับเลื่อนขั้น หรือว่าการที่คุณได้เดินทางไปรับตำแหน่งที่คุณต้องการ หรือว่าบริษัทเขารับคุณเข้าทำงาน หรือได้ไปรับโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณมีเกณฑ์เป็นแบบนี้มากกว่านะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ การงานรุ่งเรืองค่ะ โดยเฉพาะมีผู้ใหญ่สนับสนุนผู้อ่านมองว่าค่อนข้างเป็นไปในทางที่ดีเลยสำหรับชาวราศีมังกร ทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวของความรักนะคะ ผู้อ่านมองว่าเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ ถูกใจ เอาไพ่มาอ่านนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจนะคะอาอาจจะมองว่าอาจจะเจอคนที่เป็นรุ่นราวเดียวกันหนึ่งคน อายุน้อยกว่าคุณหนึ่งคน และอายุมากเกินกว่าสิบปีอีกหนึ่งคนนะคะ ไม่แน่ว่าประมาณทั้งเด็กวัยกลางคนและผู้ใหญ่มีเกณฑ์เข้าหาชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้คุณจะเจอเด็กหรือจะเจอคนวัยอายุเท่าๆกับคุณก็ตาม ผู้อ่านมองว่าเขามีมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะคุณได้ทั้งไฮโรแฟนต์แล้วก็ไพ่เดท นะคะ อาจจะเป็นชาวชนชาวอิตาลี เป็นชนชาว รัสเซียหรือว่าเบลเยียมนะคะ ไปทางโซนเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะเป็นสไตล์แบบแขกขาวนะคะ แขกขาวในโซนหมู่ตะวันออกนะคะ ยุโรปตะวันออก ใช่ไหมเอเชียตะวันออก ผู้อ่านก็ไม่แน่ใจว่าเริ่มสับสนนะคะ นะคะทางทางโซนแขกขาวนะคะเป็นไปได้ ซึ่งว่านมองว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอจะมาจากการเดินทางจะมาจากการทำงาน จะมาจากการที่เขามาทำงานที่นี่ จากการที่เขามาลงทุนทำอะไรบางอย่างที่นี่ จากการที่เขาอาจจะมาซื้อทรัพย์สินเพื่อย้ายมาอยู่ที่นี่ หรือมาเริ่มต้นเรียนหาความรู้ บางคนอาจจะเป็นความรักเด็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่า เขามาหาเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ อาจจะไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา แต่ว่ามาเรียนก็จริงแต่เหมือนมาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในสายงานที่เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบอาจจะชอบทางฝั่งเมืองไทยนะคะ มีเกณฑ์เจอแบบนั้น หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เจอแบบว่า จากการประสานงาน จากการเกี่ยวข้องในเรื่องของการซื้อทรัพย์สินกันหรือเปล่า การแลกเปลี่ยนทัศนคติภาษา หรือว่าการเจอกันรูปแบบออนไลน์เป็นไปได้สูงมากนะคะ ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งผู้อ่านมองว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอแน่นอน แล้วก็คิดว่าคนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ดูภายนอกเหมือนคนจะไม่มีเงิน แต่อาจจะเป็นการแต่งตัวลักษณะกางเกงขาสั้นเสื้อยืด หรือจะอะไรแบบดูลักษณะแล้วแบบเหมือนไม่ไม่มีเงินหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเขามีฐานทรัพย์สินที่ค่อนข้างมั่นคง เพราะว่าเขาได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune นี่เหมือนแบบว่าครอบครัวนะคะ พื้นฐานเขาค่อนข้างเป็นพื้นฐานที่มีเงิน มีธุรกิจมีอะไรทุกอย่างเหมือนแบบมีมีความสุขสบายอยู่แล้ว หรืออีกในหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า มีเอ่อ เป็นคนจบระดับสูง ทำงานที่แบบว่าลงทุนอย่างเดียวอาจที่จะไม่ต้องไม่ต้องทำทำงานองค์กรบริษัทก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ลงทุนคุณอยู่อ่ะ มันเหมือนว่าบริวารพลังงานต่างๆที่คุณจะได้เจอที่คุณจะได้รับ คุณจะเจอคนลักษณะที่แบบว่าเข้ามาใกล้ๆคุณเข้ามาอ่าเหมือนคุณนะคะ บางคนอาจจะทำงานด้านการลงทุนการทำงานแบบนี้ พอคุณเจอก็อาจจะเจอคนที่แบบลักษณะคล้ายๆกัน บางคนอาจจะเป็นหมอนะคะ ผู้อ่านมองว่าบางคนอาจจะเป็นหมอก็ได้นะคะ เป็นหมอหรือบางคนอาจจะเป็นคนเป็นอ่าแพทย์ที่ขายอุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มาจากถิ่นแบบ แขกขาวก็คืออิสราเอลดูไบไปเลยเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูกันว่า นะคะ แนวทางสำหรับชาวราศีมังกรในเรื่องราวความรักเป็นยังไง อย่าลืมนะคะ ครั้งนี้ผู้อ่านดูเนี่ยมันเป็นภาพเป็นเป็นการดูดวงแบบโดยรวม เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยผู้อ่านก็จะต้องการที่จะแยกไปอีกต่างหาก ซึ่งจะมีคลิปหน้าค่ะที่ผู้อ่านจะออก ซึ่งออกน่าจะคิดว่าคลอดอ่า คลอดคลิปวิดีโอน่าจะเป็นไตรมาสกลางๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาดูว่าช่วงในช่วงกลางเดือนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปสิ้นเดือนเนี่ย ชาวราศีมังกรเนี่ย ดวงเรื่องราวความรักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะคะ พลังงานเปลี่ยนไปไหม ตรงนั้นเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีนะคะ เพื่อนๆเรามาดูค่ะ ไพ่จะบอกอะไร นะคะ เป็นไพ่นางฟ้าที่ผู้อ่านแบบว่าเพิ่งซื้อมานะคะ ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ ความหมายก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ ผู้อ่านจะบอกว่าไพ่สามใบเนี้ยเขาอยากให้พวกคุณน่ะเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องราวของความรัก การเปลี่ยนแปลงการเดินทางมาหา การที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณแบบว่าเขาเรียกว่ามีความผูกพัน แล้วก็มีมีความรู้สึกที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเจอกันแล้วเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่เหมือนเคยอธิษฐานร่วมกันในบางสิ่งบางอย่างมันมีความรู้สึกเหมือนกันการที่คุณและเขาเนี่ยแหละไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละขอพรให้ได้เจอคนที่ใช่จริงๆซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่ที่เขาจะมอบให้คุณพลังงานในที่คุณขอมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวคุณหรือว่าพลังงานจากจักรวาลที่คุณนับถือที่คุณมีความเชื่อนะคะบางสิ่งบางอย่างมันมันเริ่มจะอยู่ข้างๆคุณมันเริ่มจะอยู่รอบข้างของคุณนะคะคุณเริ่มจะมองเห็นไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องราวของการงานการเงินทรัพย์สินแม้กระทั่งในเรื่องราวของความรัก นะคะเพื่อนๆคุณเตรียมตัวได้เลยผู้อ่านมองว่าหากคุณมองไปรอบๆยอมเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเชื่อในคำอธิษฐานเชื่อในความ เขาเรียกว่าเชื่อในความรักความรู้สึกที่ตัวเองมีที่คุณไปกราบไหว้ขอพรใครก็แล้วแต่นะคะสิ่งนั้นนะคะกำลังจะนำพาคนรักหรือจะนำพาสิ่งที่คุณต้องการมาหาคุณนะคะผู้อ่านมองแบบนี้นะสำหรับคนโสดเดือนนี้มีเกณฑ์ได้ได้เจอได้เจอคนถูกใจแต่ถามว่าถูกใจแบบเป็นคู่แท้เลยไหมนะคะถามว่าคู่แท้เลยไหมต้องมาดูว่านะคะคนคนนี้สามารถคบหาดูใจกันกับคุณจนถึงวันเกิดของคุณอีกรอบไหม นะคะถ้าถึงวันเกิดของคุณอีกรอบผู้อ่านเชื่อว่านะคะชาวราศีมังกรเนี่ยค่ะน่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่เหมือนแบบ เหมือนมันมันเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆผู้อ่านมักจะเชื่อว่าใครก็ตามที่เราเจอในระหว่างทาง นะคะเจอระหว่างทางแล้วเรามีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนมีอารมณ์แบบว่า ทำไมเรารู้สึกคุ้นหน้าทำไมเรารู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้พูดอะไรเราก็รู้สึกประทับใจเหมือนรู้สึกว่าเขาอ่านความคิดเราออกนะคะหากเราได้คบหาดูใจกับคนแบบนี้นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะพยายามคบหาดูใจกันไปจนวันเกิดของคุณอีกรอบหนึ่งผู้อ่านมองว่าคนคนนี้จะเป็นคู่แท้ของเพื่อนๆเพราะว่าไพ่บริวารของเพื่อนๆน่ะของคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อมันกำลังหมุนบางสิ่งบางอย่างมันกำลังเริ่มต้นนะคะในช่วงต้นปีนะคะมันเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตามนะคะคุณมีเกณฑ์ได้เจอคู่แท้น่ะนะคะเป็นคู่ศรีภรรยาเป็นคู่ที่คุณไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะได้เจอบุคคลคนนี้คนที่เขาเป็นแม่ศรีเรือนนะคะลองคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆคอยดู คอยดูแลจิตใจกันไปจนถึงในครบรอบวันเกิดของคุณอีกรอบหนึ่งคือมกราปีหน้านะคะผู้อ่านมองว่าคนคนนี้ที่คุณจะได้เจอตั้งแต่ตอนนี้ไปอ่ะมีเกณฑ์ได้เป็นคู่ของคุณสูงมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะอันนี้ผู้อ่านขอฝากเป็นกำลังใจก็เอาไว้กันแค่นี้แล้วก็ผู้อ่านจะมาคุยกันอีกทีคราวหน้านะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะเรามาดูในเรื่องของความรักในช่วงกลางๆเดือนกันอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ